สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันเช่นเคยนะครับกับอินทผลัมอินเตอร์แลนด์นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาใส่ปุ๋ย อินทผลัมนะครับ ที่อายุการเก็บเกี่ยวนะครับ เหลืออีกสิบห้าวันนะครับเหลืออีกสิบห้าวันหรือว่าเหลืออีกสิบวันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ผมจะใส่ปุ๋ยสูตรนี้นะครับ ก่อนสิบห้าวันนะครับ จะเก็บเกี่ยวนะครับท่านผู้ชม ครับก่อนเก็บเกี่ยวสิบห้าวันนะครับก็จะมาใส่ปุ๋ยสูตรนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับก็มีบางจันนะครับ ที่เหลืออีกประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะครับ จันนี้ก็ ประมาณ สิบวัน สิบห้าวันนะครับจันนี้นะครับ จันจันนี้นะครับก็ ประมาณสิบสองวันนะครับ ก็จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับท่านผู้ชมก็มีบางจันนะครับ ที่ยังเหลืออีกประมาณ หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือน นะครับ ก็จะเก็บเกี่ยวนะครับท่านผู้ชมนะครับ บางจันลูกก็ยังเขียวอยู่นะครับ ก็จะมาใส่ปุ๋ยสูตรนี้นะครับท่านผู้ชมสองสูตรนี้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอัตราส่วนนะครับ ก็จะแตกต่างกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับก็จะแตกต่างกันนะครับ คือ คือใกล้เก็บเกี่ยวนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราก็จะเพิ่มนะครับเพิ่ม ความหวานแล้วก็เพิ่มการเติบโตนะครับ ให้ลูกที่ยัง เขียวอยู่นะครับในบางจันนะครับ แล้วก็สูตรสีแดงนะครับ ที่เป็นสีแดงนะครับเป็นสูตร ศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับท่านผู้ชมศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเสมอนะครับสูตรสิบหก สิบหก สิบหกนะครับ สูตรนี้จะ ใช้ในอัตราส่วนหนึ่งส่วนนะครับหนึ่งส่วนนะครับท่านผู้ชม สูตรสีแดงนะครับคือเป็นสีแดงนี้สูตรศูนย์ศูนย์หกสิบ ใช้ในอัตราสามส่วนนะครับสามส่วนนะครับอันนี้จะเยอะหน่อยนะครับ สูตร ศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับ ก็จะเพิ่มความหวานนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ให้ลูกโตนะครับในลูกที่ยังเขียวอยู่นะครับ ส่วนลูกที่ใกล้เก็บเกี่ยวนะครับก็คงไม่โตกว่านี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ อัตราหนึ่งส่วนนะครับสูตร แล้วก็ประมาณนี้นะครับ หนึ่งส่วนนะครับ อันนี้สามส่วนนะครับ ครับสามส่วน หนึ่งส่วนนะครับ สองส่วนนะครับ สามส่วนนะครับ ก็ใส่ ต้นนี้นะครับต้นนี้ ก็ใส่ประมาณ สองกิโลครึ่งนะครับ ก็ต้นอายุสามปีนะครับไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าโตอยู่นะครับ แต่ต้นอายุ สี่ห้า ปีขึ้นไปก็จะใส่นะครับใส่ สามกิโลนะครับสามกิโลต่อต้นนะครับนะครับ ครับเราก็จะมองเห็น เม็ดปุ๋ยนะครับ สีแดงจะเยอะกว่านะครับท่านผู้ชมนะครับเมื่อผสมกันแล้วนะครับสีฟ้านะครับก็จะน้อยกว่านะครับเพราะว่าสูตรแตกต่างกันนะครับ สามต่อหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับสีฟ้าหนึ่งส่วนนะครับ สีแดงสามส่วนนะครับ นะครับก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยนะครับเราก็ต้องเปิด หน้าดินนะครับหรือว่าใบไม้นะครับ ที่นำมาปกคลุม รอบๆลำต้นนะครับ นำออกนะครับเปิดออกนะครับเราจะเปิดออกมา ด้านข้างนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับในการเปิดหน้าดินนั้นนะครับเราก็จะเปิดหน้าดิน ไปยังด้านในหรือว่า เข้าไปยังโคนลำต้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราก็จะใส่ รอบๆนะครับรอบๆโคนลำต้นด้านนอกนะครับสูตรนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เปิดหน้าดินเข้าไปด้านในนะครับ ถ้ามีหญ้านะครับก็ควรเอาหญ้าออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาปุ๋ยนะครับ สูตรผสมหว่านรอบๆนะครับ ที่เราเปิดหน้าดินออกนะครับ ก็เมื่อใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับเราก็ เอาใบไม้นะครับหรือว่าหน้าดินที่เราเปิดออก ปกคลุมไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยรอบๆโคนลำต้นเรียบร้อยนะครับ เป็นสูตรผสมนะครับสูตรศูนย์ ศูนย์ หกสิบสามส่วนนะครับในตาสามส่วนนะครับ แล้วก็สูตรเสมอนะครับสูตร สิบหก สิบหกนะครับ หนึ่งส่วนนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะเก็บเกี่ยว อ่า สิบถึงสิบห้าวันสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับเหลืออีกประมาณไม่ถึง สิบห้าวันนะครับก็เก็บเกี่ยวได้นะครับ ส่วนลูกที่ยังเขียวอยู่นะครับ ก็จะได้สูตรนะครับสูตรเสมอนะครับ เสมอไปบำรุงทุกส่วนนะครับ ของลำต้นด้วยนะครับเพื่อก็ต้องการเหมือนกันนะครับ ในการบำรุง ลำต้นนะครับใบ ระบบรากนะครับ ทุกๆส่วนนะครับของ พืชนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ยัง ใช้สูตรเสมออยู่นะครับแต่ว่า ใส่ให้น้อยลงนะครับน้อยลงนะครับ ก็จะไปเพิ่ม ลูกให้ลูกโตนะครับ สูตรศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับ แล้วก็เพิ่มความหวานนะครับ เพิ่มความหวานตามทฤษฎีนะครับทฤษฎี แล้วก็เพิ่มให้ลูกโตด้วยนะครับท่านผู้ชมจะมากจะน้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับ คุณภาพของปุ๋ยด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ ที่เขียนไว้อยู่ในข้างถุงของ ปุ๋ยแต่ละยี่ห้อนั้นนะครับ อาจจะธาตุอาหารอาจจะ ไม่เต็มนะครับอาจจะไม่เต็มนะครับผมใช้คำว่าอาจจะไม่เต็มนะครับในบางยี่ห้อนะครับ ในบางยี่ห้อก็อาจจะเต็มหรือใกล้เคียงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องดูด้วยนะครับก็ต้อง อ่าเลือกนะครับเลือก ยี่ห้อปุ๋ยด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับว่าควร ใส่ยี่ห้อไหนนะครับที่น่าเชื่อถือได้นะครับ ปุ๋ยบางยี่ห้อก็ เป็นปุ๋ยที่ มีธาตุอาหารน้อยนะครับ ก็อาจจะไม่ตรงปกนะครับที่ โฆษณาหรือว่าเขียนไว้ ในข้างถุงปุ๋ยนะครับ หรือว่าถุงใส่ปุ๋ยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆครับ และก็คลิปต่อๆไปนะครับชม